เสียงมึงแม่งน่ารำคาญตอนนะ จริงเหรอ แม่งเหมือนแมวอ่ะ
ก็ตั้งแต่ที่ได้รู้จักกับกาแฟนมแก้วนี้ก็เป็นเพื่อนซีกันมาตั้งแต่วันนั้นเลยนะคะ ใช่ก็ไม่ว่าจะกินร้อนหรือเย็นก็อร่อยเหมือนกันค่ะ
นะ ฉะนั้นต้องมาชิมกัน ถ้าคุณยังไม่ได้ชิม คุณต้องชิมจะร้อนจะเย็นก็ได้อย่างที่น้องพัดพัดบอกไปแบงค์มั่งครับผม
ครับผมก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะฮะมาทานกาแฟนมแก้วนี้เลยเพราะว่าคือมันง่ายมากฮะสมมติเรารีบไปโรงเรียนอะไรเงี้ยเราอ่านหนังสือดึกเราแค่ฉีกซองแล้วก็เติมน้ำร้อนนะฮะหรือว่าถ้าเกิดชอบเย็นก็ใส่น้ำแข็งครับผมก็อยากจะบอกว่าลองแล้ว love เลยครับให้มาลองกันเยอะๆนะครับ
นี่ พี่ก็ love หนูเหมือนกัน
ฮะ
พี่มาร์ทค่ะ love พี่มาร์ทเหมือนกันพี่มาร์ทเชิญหน่อยคนรุ่นใหม่
ครับผมก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับให้มาร่วมกันเปิดประสบการณ์อร่อยนุ่มกาแฟนมใช่ไหมฮะก็รู้สึกว่าการดื่มกาแฟมันก็เหมือนการหาคู่แหละครับเราต้องลองไปเรื่อยๆแล้วก็เชื่อว่าตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็นคู่แท้ของแต่ละคนก็ได้นะครับผมก็ลองได้ทั้งร้อนทั้งเย็นเลยแล้วก็จะมีไปถึงที่ด้วยที่มหาลัย BTS ใกล้ๆใช่ไหมครับก็
ใช่ ใช่
มาร่วมลองด้วยกันรับรองว่าฟินแน่นอนฮะ
โอ้โห